เนื้อหาต่อมานะคะก็คือเรื่องต้อหินก็เป็น EP ที่ 116 ต่อจาก EP ที่ 115 ก็คือเรื่องต้อกระจกนะคะ ซึ่งมักมีอุบัติการต่อเนื่องกันนะคะ ดังนั้นเราต้องมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อปกป้องดวงตาของคนที่ทุกท่านรักค่ะ ต้อหินนะคะกอโคม่านะคะ เป็นภาวะที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นภัยเงียบที่ต้องระวังนะคะ และต้อหินบางท่านก็เกิดจากต้อกระจกนั่นเองนะคะ เมื่อตอน EP ที่ 115 เราศึกษาเรียนรู้เรื่อง ต้อกระจกไปแล้วนะคะ นี่คือ ลักษณะของลูกตาของคนเราทุกคนนะคะ ก็คือ เลนส์แก้วตานะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีทางระบายออกของน้ำในลูกตานะคะ แล้วก็น้ำหล่อเลี้ยงลูกตานะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ เส้นประสาทตาที่ถูกทำลายส่วนใหญ่มักจะเป็นแถวนี้นะคะ ด้านหลัง นะคะ ส่วนความดันลูกตาที่มีอยู่ตลอดเนี่ยมักจะดันไปด้านหลังตลอดอยู่แล้วนะคะ คราวนี้ดูพยาธิสภาพไปแล้วนะคะ เราก็มาดูลักษณะนะคะของ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ การมองเห็นก็จะค่อยๆลดลงนะคะ นี่คนสายตาปกติก็จะเห็นต้นไม้แบบนี้ ถ้าเป็นต้อหินก็จะเริ่มเห็นภาพแบบนี้นะคะ ก็คือรูที่เห็นเนี่ยก็จะเริ่มแคบลงเหมือนเรามองผ่านกระดาษนะคะ ที่เจาะรูนั่นเองนะคะ พอเป็นระยะมากขึ้นนะคะ ก็จะ มองเห็นต้นไม้เนี่ยในพื้นที่ที่ลดลงนะคะ แคบลงไปเรื่อยๆ พอระยะรุนแรงก็เหมือนเราเจาะกระดาษด้วยเข็มรูเล็กๆเลยนะคะ คราวนี้ไม่ได้ขยายรูนะคะ พอคลำลูกตาดูจะรู้สึกแข็งเหมือนหิน แล้วตาเริ่มมีความแดง มีเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะ น้ำตาจะไหลอยู่ตลอดนะคะ เห็นแสงสีรุ้งรอบดวงไฟนะคะ พอเราจ้องไฟเนี่ยเราจะเห็น หรือพระอาทิตย์เนี่ยจะเห็นเป็นแสงสีรุ้งๆนะคะ ปวดตาแล้วก็ปวดหัวรุนแรง บางท่านมีอาการอาเจียน นี่คืออาการของต้อหินนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้น นะคะ ต้อหินเนี่ยเป็นโรคไม่ใช่โรคติดต่อ และเป็นโรคที่มีอันตรายถึงขั้นทำให้ดวงตาสูญเสียการมองเห็นได้นะคะ ดังนั้นเราจะประมาทไม่ได้นะคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักไม่ทราบว่าตัวเองเป็นโรคนี้ โดยเฉพาะในระยะแรกๆของโรค แต่เมื่อทราบก็คือเมื่อสูญเสียการมองเห็นไปมากแล้ว ทั้งนี้ต้อหินสามารถเกิดได้กับตาทั้งสองข้าง จากความผิดปกติของความดันภายในลูกตานะคะ ที่ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น จนทำลายประสาทตาและสูญเสียการมองเห็นในที่สุด และสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากการได้รับการถ่ายทอดโครงสร้างตาทางพันธุกรรมที่เอื้อต่อการเกิดต้อหินได้เช่นกันนะคะ ต้อหินที่พบได้บ่อยนะคะ มักเป็นต้อหินชนิดมุมเปิดนะคะ เขาเรียกว่า primary open angle นะคะ glaucoma นะคะ เป็นลักษณะมุมเปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชนิดของการเกิดต้อหินนะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูสาเหตุก่อนค่ะ สาเหตุความผิดปกติของความดันภายในลูกตาที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดต้อหินนะคะ โดยช่องด้านบนหรือด้านหน้าของลูกตาเนี่ยมีตำแหน่งนะคะ อยู่ทางด้านหลังกระจกตาเนี่ยมักมีด้านหน้าม่านตาภายในช่องนี้จะมีของเหลวนะคะ เหมือนที่เอาให้ดูภาพตอนแรกจะทำหน้าที่นำออกซิเจนและสารอาหารที่จำเป็นไปหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อบริเวณใกล้เคียง นะคะ ซึ่งอัตราการสร้างของเหลวนี้ต้องสมดุลพอดีกันกับอัตราการไหลออกจากดวงตานะคะ ดังนั้นนะคะจึงมีระดับความดันภายในลูกตาที่เป็นปกติ แต่ในสภาวะที่เป็นต้อหินนะคะ ของเหลวนี้จะไหลออกจากลูกตาผ่านทางช่องด้านหน้าของลูกตาด้วยอัตราที่น้อยลงนะคะ จึงเกิดการคั่งของของเหลวภายในลูกตาทำให้แรงดันภายในลูกตาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างช้าๆ ถ้าความดันลูกตายังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ ความดันภายในลูกตาจะไปกดประสาทตาทำให้เลือดมาเลี้ยงตาเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เป็นผลให้ประสาทตาเสื่อมแล้วก็ฝ่อตัวลงฝ่อตัวลงขั้วประสาทตาก็เริ่มถูกทำลาย สายตาก็จะมัวลงถึงขั้นสูญเสียการมองเห็นได้ในที่สุด อาการก็คือเราจะรู้สึกว่าตาเนี่ยมีอาการแข็งเหมือนกับหินนะคะ จากความดันภายในลูกตาที่สูงขึ้นจึงเรียกว่าต้อหินนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือแรงดันในลูกตาที่เปลี่ยนไปนั่นแหละค่ะนะคะ ปัจจัยความเสี่ยงที่ทำให้เกิดต้อหินนะคะ ก็คือผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็พบในผู้ที่ต่ำกว่าอายุนี้อยู่นะคะ แล้วก็ผู้ที่มีประวัติครอบครัวเคยเป็นต้อหิน ได้รับการถ่ายทอดโครงสร้างตาทางพันธุกรรมที่เอื้อต่อการเกิดต้อหินได้ ผู้ที่มีสายตาสั้นมากๆ จะพบว่าขนาดลูกตาเนี่ยจะใหญ่นะคะ จอประสาทตาบาง มีโอกาสเสี่ยงที่จะมีความดันตาไปกดประสาทตาให้เสื่อมเร็วขึ้นได้มากกว่าคนสายตาปกติ ผู้ที่มีสายตายาวมากก็พบว่าจะมีขนาดลูกตาเนี่ยเล็ก มีช่องด้านหน้าลูกตาแคบ และมีมุมตาแคบ ก็มีโอกาสเสี่ยงที่เป็นต้อหินได้ง่ายกว่าคนสายตาปกติเช่นกัน ก็สรุปว่าเป็นได้ทั้งสายตาสั้นและสายตายาวนะคะ ที่จะเกิดภาวะต้อหิน ส่วนผู้ป่วยเบาหวานนะคะ มีความเสี่ยงอยู่แล้วที่จะเป็น ต้อหิน เพราะว่ากลุ่มนี้มีความผิดปกติของระบบไหลเวียนโลหิต เช่นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง เส้นเลือดตีบ พบว่ามีอุบัติการณ์การเกิดต้อหินเร็วกว่าคนที่มีสุขภาพดี ส่วนคนผิวสีนะคะ กลุ่มคนผิวเหลือง ผิวคล้ำ ผิวดำ ที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป ก็มีจะโอกาสที่จะเกิดต้อหินสูงกว่า 5 เท่าของคนผิวขาว คือเป็นมากกว่าคนผิวขาวนั่นเอง แล้วก็มีอาการรุนแรงและมีโอกาสสูญเสียการมองเห็นได้มากกว่าคนผิวขาวถึง 4 เท่า และในช่วงอายุ 45-64 ปี คนผิวสีมักจะเป็นต้อหิน ก็มีโอกาสสูญเสียการมองเห็นมากกว่าคนผิวขาวถึง 15 เท่า ถือว่าเยอะอยู่นะคะสำหรับผู้ที่ถูกกระทบกระเทือนทางตานะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างของลูกตา เช่นแก้วตาเล็ก หรือมีความผิดปกติทางตาด้านอื่นๆ ก็มีโอกาสเป็นต้อหินได้นะคะ นี่คือสาเหตุนะคะ คราวนี้มาถึงชนิดของโรคต้อหินค่ะ ที่เคยกล่าวไว้แล้วก็ชนิดปฐมภูมิก่อนนะคะ แบบแรกเขาเรียก primary glaucoma นะคะ ชนิดมุมเปิดนะคะ ก็คือเหมือนที่บอกต้อหินชนิดนี้เป็นต้อหินที่พบบ่อยแบ่งเป็น2ประเภท ก็คือความดันลูกตาสูงและความดันลูกตาปกติ ต้อหินทั้ง2ประเภทนี้จะไม่มีอาการปวดตาหรือตาแดง ผู้ป่วยมักไม่แสดงหรือไม่ทราบว่าตัวเองเป็นต้อหินเลยนะคะแต่สายตาจะค่อยๆมัวลงมัวลงอาจสังเกตการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลานานเป็นเดือนเป็นปี หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็จะทำให้ตาบอดได้ในที่สุด แต่หากได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและก็รวดเร็วก็จะรักษาสายตาไว้ได้ ส่วนชนิดที่2นะคะ ชนิดมุมปิด คือปฐมภูมิเนี่ยจะมีมุมเปิดกับมุมปิดนะคะ มุมปิดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ชนิดก็คือต้อหินชนิดเฉียบพลันเกิดจากแรงดันลูกตาที่สูงขึ้นทันทีทันใดทำให้ตามัวลงอย่างรวดเร็ว อ่านเห็นแสงสีรุ้งรอบดวงไฟ มีอาการปวดตาอย่างรุนแรง ตาแดง ปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียน มักไม่หายด้วยการรับประทานยาแก้ปวด ถ้าไม่รักษาอย่างทันท่วงทีอาจทำให้เกิดตาบอดอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นต้อหินชนิดเรื้อรังนะคะ เกิดจากความดันลูกตาที่ค่อยๆขึ้นสูงอย่างช้าๆ อาจขึ้นสูงไม่มาก แต่มีอาการปวดตาปวดศีรษะเล็กน้อยและไม่ปวดเลย ตาจะค่อยๆเห็นแคบลงและมัวลงทีละน้อย จนแทบไม่สังเกตว่าเกิดความผิดปกติขึ้น จึงมักถูกปล่อยทิ้งไว้นะคะ จนประสาทตาเสียไปมาก ถ้าพบแพทย์ช้าเกินไปก็จะรักษาตาให้กลับมาเป็นปกติได้ดี เหมือนเดิมเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากนะคะ ส่วนของเหลวในช่องลูกตาเนี่ย จะไหลออกจากดวงตาผ่านทางเนื้อเยื่อนะคะ trabecular นะคะ meshwork นะคะ ก็คือ จะอยู่บริเวณมุมของช่องด้านหน้าของลูกตา ปัจจุบันพบว่าผู้ป่วยที่เป็นต้อหินที่มีแรงดันลูกตาอยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือตั้งแต่ 10 มิลลิเมตรปรอทนะคะ ถึง 21 มิลลิเมตรปรอทเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แบบยังไม่มีสาเหตุแน่ชัดว่าทำไมถึงเพิ่มขึ้นกันนะคะ คาดว่าอาจจะเกิดความดันลูกตาสูงบางช่วงเวลาที่ไม่ตรงกับตอนที่แพทย์ตรวจด้วย จักษุแพทย์มาตรวจเนี่ยมาวัดเนี่ยไม่ตรงกันนะคะทำให้เกิดความผิดปกติของการไหลเวียนเลือดบริเวณประสาทตา เกิดการ เสียหายนะคะของเนื้อเยื่อประสาทตาเริ่มมีความอ่อนแอเกิดขึ้นกว่าปกติ อาจจะเป็นเหมือนต้อหินชนิดเรื้อรังนะคะ วิธีการรักษาก็เหมือนต้อหินชนิดเรื้อรังนะคะ เนื่องจากพบว่ามีการลดความดันตานะคะ ด้วยแล้วก็มีการสามารถชะลอและหยุดดำเนินการของโรคนี้ได้นะคะ ไม่ให้เป็นต้อหินชนิดเรื้อรังได้นั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือต่อมาเราต้องเรียนรู้ว่าชนิดของต้อหินก็มีแบบเมื่อกี้ปฐมภูมิก็เป็นทุติยภูมินะคะ ก็คือ secondary glaucoma นะคะ เป็นต้อหินที่เป็นผลมาจากสาเหตุอื่นๆ เช่น จากต้อกระจกที่เป็นมากแล้วนะคะ ม่านตาอักเสบ อุบัติเหตุทางตานะคะ การใช้ยาหยอดตาพวกสเตียรอยด์เป็นเวลานาน หรือเบาหวานขึ้นจอตา เส้นเลือดที่จอประสาทตาอุดตัน หรือหลังจากการผ่าตัดตาบางอย่าง แล้วก็ประเภทที่ 3 ก็คือเป็นต้อหินแต่กำเนิดนะคะ congenital นะคะ glaucoma ก็ในกรณีที่ต้อหินเนี่ยที่เป็นแต่กำเนิดมักพบในเด็กแรกคลอดอายุถึง 3 ปีนะคะ สาเหตุจะเกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรม หรือเกิดจากสาเหตุอื่น เช่นมารดาเป็นหัดเยอรมันระหว่างตั้งครรภ์หมอก็เคยกล่าวไปแล้วนะคะ เรื่องหัดเยอรมันระหว่างตั้งครรภ์นะคะ อาการของต้อหินชนิดนี้เด็กจะมีน้ำตาไหล นะคะ แล้วก็สู้แสงไม่ค่อยได้นะคะ ไม่ยอมลืมตา ลูกตาเด็กอาจมีขนาดโตขึ้น ตาดำมีขนาดใหญ่กว่าปกติ กระจกตาดำเนี่ยขาวขุ่น ถ้าไม่ได้รับการรักษาเด็กจะมองไม่เห็นเลย และถึงขั้นตาบอดนะคะ ก็ห้ามประมาทนะคะ หญิงตั้งครรภ์นะคะ ระวังเรื่องหัดเยอรมันนะคะ เพราะจะทำให้ลูกของเราตาบอดได้ อาการนะคะก็จะสูญเสียลานสายตาของการมองเห็นนะคะเขาเรียก field of viewing นะคะ ก็คือเห็นแสงเนี่ยแคบลงไม่เห็นด้านข้าง ถ้าปิดตาดูทีละข้างอาจมีจุดบอดเป็นบางส่วนนะคะ เหมือนเราเอากระดาษมาบังตาเราไว้แล้วเจาะ เอาเข็มเจาะรูนะคะ ตามัวลงเกิดขึ้นเมื่อต้อหินเป็นมากแล้ว ในที่ที่มีแสงสลัวจะมองเห็นวัตถุได้ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เริ่มเห็นรุ้งรอบๆดวงไฟ กรณีที่เป็นต้อหินชนิดเฉียบพลันจะมีคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะมาก แล้วก็ตามัวลงอย่างรวดเร็ว นะคะ นี่คืออาการแสดงของต้อหิน ต้อหินรักษาให้หายขาดไม่ได้ เพราะประสาทตาเนี่ยเสียอย่างถาวรไม่สามารถรักษาให้กลับมาเป็นปกติ แต่การรักษาที่ถูกต้องจะป้องกันไม่ให้จอประสาทตาถูกทำลายมากขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อพบว่าเป็นต้อหินผู้ป่วยต้องได้รับการรักษาเพื่อควบคุมความดันในลูกตาให้อยู่ในระดับปลอดภัย ซึ่งวิธีการรักษาต้อหินทำได้หลายวิธีนะคะ อันดับแรกก็คือการใช้ยานะคะ มีทั้งยาหยอดตายารับประทานและยาฉีดเข้าเส้นเลือดเพื่อลดการผลิตของน้ำหล่อเลี้ยงภายในลูกตาลงนะคะ หรือไปขยายช่องถ่ายเทให้น้ำไหลออกจากตาสะดวกขึ้น แต่เนื่องจากยาออกฤทธิ์อยู่ได้ไม่นานผู้ป่วยจึงจำเป็นต้องหมั่นใช้ยาตามเวลาที่จักษุแพทย์แนะนำอย่างเคร่งครัด ถ้าใช้ยาไม่สม่ำเสมอความดันลูกตาจะสูงขึ้นในช่วงที่ยาหมดฤทธิ์ได้ทำลายการมองเห็นไปเรื่อยๆ จนตาเริ่มบอดนั่นเองนะคะ ดังนั้นการทำตามคำแนะนำของจักษุแพทย์จึงเป็นวิธีที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็หมั่นให้จักษุแพทย์ตรวจตาเป็นระยะระยะเพื่อดูความดันในลูกตาและลานสายตารวมทั้งการตรวจอื่นๆ เพื่อให้มั่นใจว่ายาที่ให้ไปเพียงพอและควบคุมโรคได้จักษุแพทย์จะต้องช่วยปรับวิธีการรักษาให้เหมาะสมตามความรุนแรงของโรคที่เราเป็นอยู่นะคะ ต่อมาก็คือการรักษาโดยใช้แสงเลเซอร์และการผ่าตัด ในรายที่ใช้ยารักษาไม่ได้ผลนะคะ วิธีแรกไม่ได้ผลก็อาจจะต้องใช้ยานะคะ แต่ไม่สามารถลดความดันตาลงได้พอ หรือแพ้ผลข้างเคียงของยาได้นะคะ ต้องใช้วิธีใช้แสงเลเซอร์หรือการผ่าตัด โดยการทำช่องทางถ่ายเทน้ำหล่อเลี้ยงตาใหม่นะคะ เพื่อให้ไหลได้สะดวกขึ้น ใช้ในรายที่พบว่าประสาทตายังถูกทำลายไปเรื่อยๆ แม้ความดันตาไม่สูงมากนักก็ตาม ในรายที่ใช้ยาไม่ได้หรือใช้ไม่ได้ผลเลยนะคะ ก็ต้องเลือกใช้วิธีนี้ และผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลไม่สามารถมารับการรักษาเป็นประจำได้ หรือมีการลำบากในการเดินทางนะคะ ก็อาจจะพิจารณาใช้การผ่าตัดด้วยเลเซอร์ด้วยนะคะ การเลือกวิธีการรักษาวิธีใดขึ้นอยู่กับชนิดและความรุนแรงนะคะ และอาการของโรคและขึ้นอยู่กับดุลพินิจของจักษุแพทย์ด้วยนะคะ ต้อหินส่วนใหญ่เกิดขึ้นเอง แต่ในที่ผู้ป่วยบางรายอาจจะเกิดจากการซื้อยาหยอดตาบางชนิดมาใช้เองนะคะ เช่นยาหยอดตากลุ่มสเตียรอยด์ที่ใช้รักษาการอักเสบ แต่อาจทำให้เกิดต้อหินขึ้นได้ ถ้าใช้ยาหยอดตาติดต่อกันหลายๆขวด จึงไม่ควรซื้อยาหยอดตามาใช้เอง ควรให้ ใช้ยาที่จักษุแพทย์แนะนำเท่านั้นนะคะ ในรายที่จักษุแพทย์เห็นว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นโรคต้อหิน หรือเป็นต้อหินแล้วในตาข้างใดข้างหนึ่ง จักษุแพทย์จะแนะนำให้ผู้ป่วยป้องกันตาอีกข้างหนึ่งไม่ให้เป็น เนื่องจากต้อหินมักเป็นกับตาทั้งสองข้าง ก็คือแรงดันลูกตาควรจะเท่ากัน ซึ่งจะต้องป้องกันรักษาโดยการหยอดยาแล้วก็ฉายแสงเลเซอร์ หรือการผ่าตัดนั่นเองนะคะ ไม่ประมาทนะคะ เพราะว่าตาเนี่ยถ้าบอดแล้วมีปัญหาแน่นอนอุบัติเหตุค่ะ อันนี้คือวิธีการรักษาคือการยิงแสงเลเซอร์ สามารถทำให้ผู้ป่วยที่มีอาการระยะแรกๆ และไม่รุนแรงเนี่ยทำได้นะคะ นี่คือแสงเลเซอร์ยิงเข้าไปนะคะ แล้วก็การผ่าตัดเพื่อเปิดทางระบายน้ำหล่อเลี้ยงลูกตานะคะ อันนี้ก็เป็นการเปิดช่องเล็กๆนะคะ เพื่อระบายน้ำนะคะ ให้ดีมากขึ้นให้เร็วขึ้น นั่นเองเพื่อลดแรงดันในลูกตาไม่ให้สูง นะคะ การรักษาต้อหินโดยการลดความดันลูกตา ยาลดความดันลูกตานะคะ ก็เป็นกลุ่มยาอะเซตาโซลาไมด์นะคะ ยาหยอดตาที่ปิดกั้นบีต้านะคะ ก็ทิโมลอลนะคะ ออกฤทธิ์ในการลดการสร้างน้ำหล่อเลี้ยงลูกตานะคะ ส่วนยากระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกนะคะ ไพโลคาฟินนะคะ ก็ทำให้กล้ามเนื้อม่านตาหดตัวเพื่อเพิ่มการไหลเวียน ของน้ำหล่อเลี้ยงลูกตาออกจากตาได้เร็วขึ้น แล้วก็จะช่วยลดแรงดันลูกตาให้เป็นปกติได้นะคะ คือถ้าสูงกว่า 21 มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยน่ากลัวแล้วนะคะ ต่อมาการปฏิบัติตัวของผู้ที่เป็นโรคต้อหินนะคะ ผู้ป่วยเอาใจใส่ นะคะ แล้วก็ใช้ยาตามที่จักษุแพทย์แนะนำอย่างเคร่งครัด ต้องใช้คำนี้นะคะ ตรวจตาอย่างสม่ำเสมอตามนัดของแพทย์สำหรับการออกกำลังกายนั้นผู้ป่วยส่วนมากสามารถเล่นกีฬาได้เกือบทุกชนิด ยกเว้นกีฬาที่ต้องห้อยศีรษะต่ำก็คือไปเพิ่มแรงดันในลูกตานั่นเองนะคะ มีผู้ป่วยต้อหินบางชนิดเท่านั้นที่ไม่สามารถออกกำลังกายได้เลย ซึ่งจักษุแพทย์จะเป็นผู้แนะนำเองอีกทีหนึ่งถึงแม้ต้อหินส่วนใหญ่รักษาให้กลับมาเป็นปกติไม่ได้ แต่การรักษาที่ถูกต้องสามารถถนอมสายตาและประสาทตาไม่ให้เสื่อมมากขึ้น จนถึงขั้นตาบอดได้ เนื่องจากต้อหินไม่สามารถรักษาให้หายขาด นะคะ แล้วก็ให้เห็นดีขึ้น การป้องกันไม่ให้เกิดต้อหินจึงเป็นวิธีรักษาที่ดีที่สุด ถึงแม้ต้อหินส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเองและป้องกันไม่ได้ แต่ก็มีหลายชนิดที่สามารถป้องกันได้ โดยเฉพาะต้อหินชนิดเฉียบพลัน หรือต้อหินมุมปิด ซึ่งพบได้มากในคนเอเชียนะคะเราเป็นผิวสีเหลืองผิวสีคล้ำ ดังนั้นเราจึงเกิดอุบัติการณ์มากกว่าคนผิวขาวนะคะ ดังนั้นควรดูแลรักษาดวงตาหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุและไม่ซื้อยาหยอดตาใช้เอง ผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า 35 ปีและมีแนวโน้มจะเป็นต้อหินได้ง่ายนะคะ เช่นมีประวัติต้อหินในครอบครัว มีสายตาสั้น สายตายาว มีปานแดงหรือดำบริเวณใบหน้ากลุ่มนี้จะมีสารของเม็ดสีค่อนข้างเยอะ มีโอกาสเป็นมากกว่าคนผิวขาว เป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือเคยได้รับอุบัติเหตุบริเวณตามาก่อน ควรได้รับการตรวจสุขภาพตากับจักษุแพทย์อย่างน้อยปีละ1ครั้ง ห้ามประมาทนะคะ ในกลุ่มเหล่านี้นะคะ ที่กล่าวมาแล้วค่ะนี้เรามาดูวิธีการบริหารเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิด น้ำแรงดันในลูกตาสูงนะคะ การบริหารสายตาเพื่อการผ่อนคลายนะคะ ก็ฝึกกระพริบตาทุก 3-4 วินาที นะคะ บางคนกระพริบตาบ่อยกว่านั้น เพราะว่าเยื่อบุตาแห้งนะคะ โดนพัดลมโดนแอร์เป่านะคะ เวลาขับรถ นะคะ ก็กระพริบตาให้ถี่ขึ้นเพื่อไม่ให้ตาแห้งแรงดันลูกตาจะได้ไม่สูงนะคะ เอาฝ่ามือปิดตานะคะ ปิดตานะคะ เขียนเลข8ด้วยตา ก็คือเขียนเลข8ด้วยตาแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้นะคะ ก็คือทำตาหมุน เขาเรียกบริหารตาหมุนนะคะ ฝึกโฟกัสสายตาใกล้หรือไกลสลับกันนะคะ ก็คือมีการวางตัว ภาพหรืออักษรนะคะ ที่เห็นนะคะ เป็นโฟกัสในระยะใกล้และไกลสลับกันเหมือนเขาเรียกว่าทำตาเหล่ตาเขนั่นเองนะคะ ซูมเข้าซูมออกนะคะ หรือใช้ปลายนิ้วนะคะ ซูมเข้าซูมออกดูปลายนิ้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะคะ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและอาหารการกินนะคะสำหรับ สิ่งสำคัญก็คือการไม่เพิ่มแรงดันให้กับลูกตาด้วยการนอนห้อยหัวเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าลูกตาของคนเราพออายุมากขึ้นก็มีแรงดันลูกตาเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าการไหลเข้าไหลออกของน้ำ หล่อเลี้ยงตาเนี่ยมันมีปัญหาเกือบทุกคนนะคะ เขาเรียกว่าความเสื่อมตามอายุ ดังนั้นการนอนห้อยหัวเนี่ยมากๆเนี่ยก็จะไปเพิ่มแรงดันลูกตานะคะ แล้วก็การปรับเปลี่ยนอาหารการกินนะคะ มีวิตามินเพื่อบำรุงสายตาอยู่เยอะก็หมอกล่าวไว้ที่ EP คลิปวิดีโอ EP ที่ 50 นะคะ เรื่องอาหารบำรุงสายตาทั้งหมด 47 อย่างนะคะ แล้วก็วิตามิน A ที่บำรุงสายตาใน EP ที่ 11 นะคะ ส่วน การออกกำลังกายเบาๆเนี่ย แล้วก็การออกกำลังกายบ้างบ่อยๆเนี่ยก็ช่วยลดความเสี่ยงได้นะคะ เพื่อคลายเครียดเพื่อรีแลกซ์นะคะ แล้วก็พักสายตาบ่อยๆด้วยก็คือการหลับตา ถ้าเราต้องจ้องงานหน้าจอคอมนานๆ หรือโทรศัพท์นานๆนะคะ เพื่อให้ตาได้ อยู่กับเราไปให้นานขึ้น เพื่อลดอุบัติการของการตาบอดลง นะคะ บางทีเราเลือกไม่ได้อะค่ะ มีอุบัติเหตุมีปัญหาเกิดขึ้นเราเลือกไม่ได้จริงๆ หรือเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะ ที่ถ่ายทอดลักษณะตาที่มีปัญหาทางกรรมพันธุ์ แล้วก็อุบัติการของคนผิวสีนะคะ ก็มีโอกาสเกิดต้อหินได้นะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญนะคะ วันนี้เราเรียนกันเรื่องดวงตาที่มีปัญหาไม่ว่าต้อกระจกต้อหินนะคะ แล้วก็ รู้หลักการป้องกันต้อเนื้อต้อลมก็คือการใส่แว่นนะคะ ก็ดูย้อนหลังได้นะคะคลิปเรื่องดวงตา เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยหมออยากทำเพื่อปกป้องทุกคนจากอุบัติเหตุ แล้วก็ป้องกันทุกคนจากโรคที่จะทำให้เกิดความเสื่อมมากขึ้น หรือทำให้สูญเสียทั้งอวัยวะและการมองเห็นไป ป้องกันได้ค่ะทุกอย่างอย่าประมาทนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube Hug Health and Herb นะคะ ในคลิปวิดีโออื่นๆ ถ้าชอบให้กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าใช่ให้กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับทุกคน แล้วก็ติดตามสาระน่ารู้อื่นๆได้เพิ่มเติมค่ะ ก็จะพยายามทำสิ่ง ที่เป็นความรู้เพื่อให้ทุกท่านได้มีความรู้นะคะ แล้วก็มั่นใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันและลดปัญหาสูญเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตของการ ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งต้องเปลืองเงินค่อนข้างมาก ดังนั้นการรู้แล้วก็เอาชนะอุปสรรคของสุขภาพได้จึงเป็นคำตอบของการทำคลิปวิดีโอทั้งหลายเหล่านี้ค่ะ ก็ฝากนะคะทุกท่าน ถ้ามีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ